สวัสดีครับพบกับช่องสวน คุณพรชัยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักวิธีการแต่งกิ่งและการไว้ลำของไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุงนี่จะเป็นไผ่ที่ส่วนมากนิยมกินหน่อนะครับ ถ้าเกิดเราไว้ลำอยู่ประมาณ สองถึงห้า ลำไม่เกินนี้หน่อเขาจะดกมากเลยนะครับ ดูนะครับอย่างเช่นกอนี้ผมก็จะไว้ลำอยู่ที่สี่ลำนะครับ โดยแต่ละลำนะครับก็จะไว้ลำให้มีระยะห่างกันนะครับ ลำไหนที่ชิดกันเราก็จะตัดออกนะครับ ดู อย่างเช่นกอนี้นะครับผมก็จะไว้สามลำนะครับ ไม่เกินห้าลำนะครับพอเขาออกหน่อมาหน่อเขาจะดกมากเลยนะครับ กอนี้ก็เช่นกันนะครับ ไว้ลำอยู่ที่สามลำนะครับ หรือจะไว้สองลำแบบนี้ก็ได้นะครับหน่อดกเหมือนกันครับ ไม่เกินห้าลำนะครับ อย่างเช่นกอนี้ก็สี่ลำครับเพื่อนๆดูนะครับ จะไว้แบบให้มันมีระยะห่างมีช่องว่างนะครับ ลำไหนชิดกันเราก็จะตัดออกนะครับ นะครับอย่างกอนี้นะครับมันเกินไปหนึ่งลำผมก็จะตัดออกหนึ่งลำนะครับ ตัดลำนี้นะครับลำที่อยู่ตรงกลางออกนะครับเพราะว่าสภาพก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ตัดออกนะครับลำนี้นะครับ กอนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยมันแน่นกันแบบเนี้ยเราควรตัดออกนะครับเนี่ยครับ ตัดออกสามลำนะครับเนี่ย สองลำนี้ด้วยนะครับ ตัดออกไปเลยครับเนี่ยครับ ควรตัดออกนะครับ อ่าต่อไปก็มาดูอีก หนึ่งกอนะครับ กอนี้มีลำเดียวนะครับควรไว้เพิ่มอีกสัก สองถึงสาม ลำนะครับ ลำเดียวนี่น้อยเกินไปนะครับ ลำเดียวนี่ไม่ควรไว้นะครับ อ่า มาดูนะครับ เพื่อนๆนะครับกอที่เหลือก็ส่วนมากแล้วผมก็จะตัดออกหมดแล้วนะครับตัดแต่งเรียบร้อยนะครับ กอไหนที่ยังไม่แต่งก็มีไม่กี่กอนะครับ ปลูกไผ่เราก็จะได้ทั้งหนอ ได้ทั้งลำไปใช้งานนะครับแล้วก็ได้อุโมงค์นะครับอุโมงค์ป่าไผ่เห็นไหมครับ ของผมนี่ปลูกมาแล้วหกปีนะครับเป็นอุโมงค์นะครับ สามารถนำผูกปีนอนได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมจะ ถ่ายเวลาเขาออกหน่อมาให้ดูนะครับตอนนี้หน่อเขายังไม่ออกนะครับ พอหน่อเขาออกมาเนี่ยไผ่กิมซุงเนี่ยหน่อเขาจะเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะถ่ายมาให้ชมนะครับเพื่อนๆครับ อี พี นี้ผมก็มาบอกวิธีการแต่งกิ่งไว้กอนะครับ เนี่ยครับก็ไว้ประมาณนี้แหละครับ สอง ไม่เกินห้าลำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ